โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับอ้ออีกรอบนึงครับผมอ้อ Phataraporn ครับ กับเรื่องราวของ วันนี้จะแชร์ในเรื่องของทานยังไงครับ ทานโปรวิต้าเนี่ย โปรวิต้าถึงจะคุ้มทุนมากที่สุด โอเคไหมครับ วันนี้ โปรวิต้าเรานะครับ อย่างที่เราทราบก็คือ อันนี้สามารถทดแทนในเรื่องของเขาเรียกว่าการทำอาหารทานเลยนะครับ ทานอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยโปรวิต้าหนึ่งเม็ดนะครับ เทียบเท่ากับอาหารห้าหมู่นะครับสามสิบแคลอรี่เม็ดแบบนี้ครับหนึ่งเม็ดเขาเรียกว่าเป็นอาหาร superfood เลยโอเคไหมครับสิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเราทานแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดก่อน นะครับวันนี้ ถ้าใครได้ติดตามนะครับวันนี้โปรวิต้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าขายดีมากนะครับขายดีมากเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยหลายหลายท่านทานแล้วอย่างน้อยเนี่ยเรารู้ว่าเม็ดเนี้ยนะครับสิบกรัมโปรตีนคอลลาเจนนะครับสี่กรัม นะครับมีคอลลาเจนห้า type นะครับสารอาหารครบมีแคลเซียมนะครับครบหมดเลยหนึ่งเดียวจะบอกว่าตอนนี้หนึ่งเดียวนะครับที่ทำอาหารสำเร็จรูป superfood แบบนี้ที่เป็นเม็ดให้เราทานนั่นคือบริษัทวีไซนะครับเจ้าเดียวในโลกตอนนี้นะครับณปัจจุบันก่อนนะครับแต่เรามาดูกันว่าเราทานยังไงถึงจะให้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับหนึ่งนะครับ โปรวิต้านะครับโปรวิต้านะครับ โปรวิต้านะครับ โปรตีนคอลลาเจนเรานี่แหละครับ หนึ่งถุงนะครับถ้าเป็นทั่วๆไปนะครับราคา สามพันหกร้อยเจ็ด บาท ตกเม็ดละหกสิบ บาท แต่พอเราซื้อนะครับในส่วนของสมาชิกก่อนนะครับราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ด บาทนะครับตกเม็ดอยู่ที่ประมาณสี่สิบ บาทละกันนะครับสี่สิบ บาทเพราะถุงนึงมีประมาณ หกสิบถึงหกสิบสาม เม็ดนะครับ พอเราทานแบบนี้ถามว่าสิ่งหนึ่งที่อ้ออยากจะเชิญชวนก็คือว่าทานยังไงล่ะหนึ่งสินค้ามีคุณภาพแล้วนะครับเราสามารถเลือกทานได้วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อน แต่พอเราทานแล้วนะครับทางเลือกของเราทานให้คุ้มคือหนึ่ง บริษัทวีชัยเขาไม่มีในเรื่องของในเรื่องของค่าสมัครแต่เขาใช้วิธีคือซื้อเป็นแพ็กเกจก่อน ซื้อยังไงให้คุ้มซื้ออันดับแรกก่อนนะครับเขาเรียกว่าไซส์ ไซส์ S ก่อนนะครับไซส์ S เนี่ยบริษัทวีไซนะครับถ้าเป็นโปรวิต้าอย่างเดียวก่อนนะครับห้าถุงห้าถุงนะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับเก้าสิบ บาท สุดยอดนะครับส่วนลดเท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติห้าถุงคูณ สามพันหกร้อยเจ็ด บาท เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน สี่สิบห้า บาท โอเคไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเอาลองคูณราคามาตรฐานก่อนนะครับราคานี้ราคามาตรฐานนะครับห้ามขายต่ำกว่าราคานี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสามพัน สี่สิบห้าบาท ส่วนลดเท่าไหร่ครับ ถ้าเรามาซื้อราคานี้ นะครับส่วนลดอยู่ที่ ประมาณ แปดพัน นะครับ แปดพัน ห้าสิบห้า บาททีเดียวเชียวนี่คือในเรื่องของ อ่าโทษทีโทษทีสามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาทนะครับสามสิบห้าบาทนะครับ สามสิบห้าบาท สี่สิบห้าบาทนะครับสี่สิบห้าบาท นี่คือในเรื่องของ เขาเรียกว่าทานแล้วคุ้มนะครับ ถ้าสมมติว่าในเรื่องของถ้าราคาตัวนี้ล่ะ สองพันหกร้อยเจ็ด บาทเราก็ยังได้ส่วนลดครับก็คือก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีส่วนลดเท่าไหร่ครับ ลดมาอยู่ที่ สามพัน สี่สิบห้า บาท นี่คือในเรื่องของทานยังไงให้คุ้มก่อน นะครับ บริษัท วีไซเขาเปิดให้เราซื้อแบบนี้ครับมีไซส์ไซส์ M ด้วยนะครับไซส์ M เท่าไหร่ครับสิบถุง สิบถุงนะครับเขาให้เราซื้อครั้งเดียวนะครับเรารวมๆกันซื้อเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถูกไหมครับลองดูว่าส่วนลดไปเท่าไหร่ถ้าคูณ สามพันหกร้อยเจ็ด บาท นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามหมื่นหกพัน นะครับเจ็ดสิบ บาท ถ้าเป็นถุงละ สองพันหกร้อย นะครับเท่าไหร่ครับ สองหมื่นหกพัน นะครับ เจ็ดสิบ บาท ส่วนลดไปเท่าไหร่ครับส่วนลดไป หนึ่งหมื่นหกพัน เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้าเป็นราคา สองพันหกร้อย ลดไปเท่าไหร่ครับ หก พันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท นี่คือเขาเรียกว่าคือเป็นทางเลือกนะครับมากกว่าว่าวันนี้หนึ่งนอกเหนือจากเราไม่ต้องไปทำอาหารทานแล้วถ้าเรามาเลือกทานโปรวิต้าเนี่ย เรายังมีสิทธิ์ได้ส่วนลดอย่างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันมี step ถัดไปสูงสุดของบริษัทดีไซน์คือเท่าไหร่ครับเขาให้เราซื้อสูงสุดคือยี่สิบถุงอันนี้รวมกันละรวมซื้อเป็นแพ็กเกจละนะครับยี่สิบถุงเขาให้เราซื้ออยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาท ลองดูว่าส่วนลดมหาศาลแค่ไหนนะครับก็คือถ้าเราคูณ สามพันหกร้อยเจ็ด บาท เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าเป็นราคา สองพันหกร้อยเจ็ด บาทเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อยากรู้ไหมครับว่าส่วนลดเท่าไหร่ สามหมื่น ครับ สามหมื่น กว่านะครับส่วนลดอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับส่วนลดอยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท นี่คือ เป็นอีกทางเลือกนะครับทางเลือกว่าหนึ่งโอเคเราได้ทานอาหารที่มีประโยชน์ละหลังจากนั้นเนี่ยเราทำยังไงให้ไม่ได้ส่วนลดทำยังไงให้ได้ราคาถูกก็ตกเม็ดละสามสิบบาทสามสิบ สามสิบบาทเท่านั้นเองแต่คุณประโยชน์บอกเลยว่ามากกว่านะครับมากกว่า มากกว่าเราไปเลือกทานอะไรข้างนอกแล้วกันถือว่าโปรวิต้าเพียวนะครับเพียวมีสารอาหารเข้าร่างกายเราได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือไฮโดรไลซ์คอลลาเจนแต่สิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากนั้นนะครับ เราซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงนะครับถูกลงแล้วสิ่งสำคัญเนี่ย ธุรกิจ เครือข่ายนะครับในส่วนของบริษัทดีไซน์ก็คือหนึ่ง เป็นพื้นฐานเลย basic ก็คือหนึ่งเมื่อเราใช้ดีนะครับถ้าเราบอกต่อ บริษัทเขาจ่ายค่าบอกต่อค่าแนะนำ บอกต่อค่าแนะนำนะให้กับเราเท่าไหร่สูงครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอ้อจะมีแค่ช็อตนี้ลองดูนะครับว่าวันนี้เมื่อเราทานแล้วนะครับทานแล้วถ้าเราทานดี ใครใครขายนะครับใครใครขายขายใคร อยากทำธุรกิจก็ทำครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทานแล้วสุขภาพดีแล้วเนี่ยถ้าเราบอกต่อเนี่ย บริษัทนะครับบริษัทดีไซน์เขาจ่ายอะไรให้เรา เขาจ่ายแบบนี้ครับผม เขาจ่ายในเรื่องของค่าแนะนำ ค่าแนะนำแบบนี้ครับผม สมมุตินะครับ ตัวเรานะครับตัวเรา เราซื้อมาแล้วจะเป็นห้าถุงสิบถุงยี่สิบถุงก็แล้วแต่แต่พอเวลาเราเจอใครบางคนนะครับที่เรารักก่อนเราแนะนำเขานะครับแนะนำแบบไหนสมมุติว่าแนะนำให้เขาซื้อนะครับซื้อห้าถุงเรียกว่าไซส์ S ละกันบริษัทดีไซน์นะครับ มีในเรื่องของค่าแนะนำให้ ค่าแนะนำที่เราไปบอกกล่าวนี้ครับเรื่องราวของโปรวิต้านี่นะครับ ให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราได้อธิบายกันนะครับจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวอ้อคิดเป็นตัวเงินให้นะครับถ้าสมมติเราแนะนำนะครับเพื่อนเราซื้อห้าถุงนะครับห้าถุง บริษัทเขาจ่ายให้เราอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบ บาทนะครับห้าถุงนี่คือผลตอบแทนที่บริษัทจ่ายโอนเข้าบัญชีให้เรานะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นในส่วนของถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับแล้วเขาซื้อไซส์ M นะครับไซส์ M นะครับอันนี้คือสิบถุง สิบถุง บริษัทเขาจ่ายนะครับ ค่าแนะนำให้เราอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามพันสามร้อย บาท นี่คือค่าแนะนำนะครับส่วนในส่วนของแพ็กเกจนะครับยี่สิบถุงก็คือไซส์ L บริษัทเขาจ่ายค่านะครับที่เราไปเล่าเรื่องราวโปรวิต้าให้กับเพื่อนเราฟังเนี่ย หกพันหกร้อย บาท ทานดีแล้วนะครับเราสามารถที่จะแนะนำด้วยทำตามธรรมชาติครับ หลายๆคน ทำธุรกิจเครือข่ายเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันทำยากจังแต่เราลืมพื้นฐานการทำงานไปว่าจริงๆแล้วพื้นฐานการทำงานคือหนึ่งเราใช้ดีก่อนนะครับทานวันละวันวันละเม็ดสองเม็ดร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนเพื่อนเราว่าเฮ้ยสามารถที่จะถ้าวันนี้เราไม่ไม่ทานอาหารนะไม่ทำอาหารทานเนี่ยเราสามารถเลือกทานโปรวิต้าได้นะนะครับมื้อหนึ่งเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดหนึ่งก็สามารถอยู่ได้คาบหนึ่งนะครับสารนำประโยชน์ เต็มนะครับเต็มแม็กเลยโอเคไหมครับมาแต่ทีนี้ในส่วนของ ค่าแนะนำเดี๋ยววันนี้อ้อจะจบช็อตค่าแนะนำก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเราแนะนำแบบนี้บริษัทดีไซน์เขามีอยู่อีกช็อตหนึ่งก็คือว่าเขาเรียกว่าค่าเบี้ยขยันนะครับเบี้ยขยัน เบี้ยขยันหมายความว่ายังไงนะครับ ถ้าเราแนะนำเพื่อนเราบริษัทดีไซน์เขาจะตัดรอบในการจ่ายเงินให้เรานะครับเป็นเป็นสัปดาห์นะครับเขาจะตัดแบบนี้ก็คือเริ่มวันเสาร์นะครับตัดวันศุกร์แบบนี้นะครับเบี้ยขยันหมายความว่าถ้าเราขยันนะครับ นะครับแนะนำนะครับในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนเราภายในสัปดาห์แบบนี้ครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับพร้อมกันภายในสัปดาห์เขาจะจ่ายในเรื่องของค่าแนะนำให้เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแนะนำนะครับแบบไหนยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าตัวเรานะครับ วันจันทร์เราแนะนำเพื่อนเราซื้อห้าถุงนะครับวันพุธนะครับเราแนะนำเพื่อนเราซื้อห้าถุง บริษัทเขาจ่ายให้เราอยู่แล้วถูกไหมครับค่าแนะนำอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ ข้อที่สองบริษัทดีไซน์บอกว่า ถ้าคุณขยันนะครับแนะนำภายในสัปดาห์นี้ได้สองคน นะครับเขาจะจ่ายตรงนี้ให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอะไรคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไซส์ที่คุณลง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครับ แปดร้อยยี่สิบห้า แปดร้อยยี่สิบห้านะครับจ่ายสองข้างเลยเท่ากับว่า ถ้าเราแนะนำนะครับเพื่อนเราภายในสัปดาห์แบบนี้นะครับบริษัทจ่ายอะไรมั่งจ่าย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แปดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แปดร้อยยี่สิบห้ากลายเป็นเท่าไหร่ครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอ่ะเอาตัวใหญ่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เกือบ ห้าพัน นี่คือค่าแนะนำนะครับโอเคในส่วนของมาดู ทุกไซส์ครับทุกไซส์ครับถ้าเป็นไซส์ M ถ้าเป็นไซส์ M ปกติ สามพันสามร้อย ถูกไหมครับแต่ถ้าเราขยันบอกภายในสัปดาห์แบบนี้ครับเขาจ่ายให้เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพันสามร้อย คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ เท่ากับว่าวันนี้ถ้าเราแนะนำนะครับภายในสัปดาห์ อ่ะอันนี้สักวันอังคารอันนี้สักวันพฤหัสแล้วกันครับบริษัทจ่ายให้ครับ สามพันสามร้อย สามพันสามร้อย บวกเพิ่มครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เก้าพัน ครับเก้าร้อยนะครับขาดอีกร้อยเดียว หนึ่งหมื่น โอเคไหมครับนี่คือในเรื่องของค่าแนะนำแต่มาดูไซส์แพ็กเกจที่ ฮิตกันมากก็คือในเรื่องของแพ็กเกจใหญ่ก่อนแพ็กเกจใหญ่นะครับนี่คือ หกพันหกร้อย บาท แต่ถ้าเราแนะนำภายในสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นครับสมมติอันนี้วันจันทร์นะยังไงก็แล้วแต่มาภายในวันศุกร์ แบบนี้บริษัทดีไซน์จ่ายนะครับคิดดูว่าเท่าไหร่นะครับ หกพันหกร้อย ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามพันสามร้อย ครับ อันนี้ก็ สามพันสามร้อย นี่คือการจ่ายของบริษัทดีไซน์รวมแล้ว ถ้าเราแนะนำเพื่อนเรานะครับไซส์นะครับไซส์ยี่สิบถุงอย่างนี้ครับ หกพันหกร้อย หกพันหกร้อย บวกอีกครับ สามพันสามร้อย สามพันสามร้อย ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับแปดร้อยบาทนะครับขาดอีกสองร้อยครบ สองหมื่น นี่คือทำตามธรรมชาติก่อน ทานดีนะครับแนะนำต่อนะครับแนะนำต่อตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเราใช้วิธีอาจจะส่งทางเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะครับทางไลน์นะครับตอนนี้ข้อมูลเต็มถ้วนนะครับเต็มแม็กเลยนะครับเฟซได้เพื่อนเราสนใจโอเคส่งชิมปุ๊บสั่งมาเฮ้ยเราไม่มีในเรื่องของเขาเรียกว่าสมัครเป็นแพ็กเกจเนาะเราสมัครเป็นแพ็กเกจเนี่ยถ้าเราสมัครแล้วเราใช้ดีนะครับเราบอกแนะนำเพื่อนเป็นแบบนี้นะครับเขาจ่ายค่าแนะนำให้เราเอาเป็นว่าแนะนำเยอะได้เยอะข้อนี้บริษัท VISI ไม่มี limit นะครับแต่นี้มีส่วนอีกช็อตหนึ่งนะครับกรณีที่เฮ้ยถ้าอาทิตย์นี้เรามาแบบนี้ล่ะ สมมติเราเราแนะนำไปได้ละโอเคฝั่งนี้เราได้ไซส์ L ยี่สิบถุงแล้วแต่พอเอิญนะครับอันนี้สักวันอังคารแล้วกันเราต้องการได้ข้อที่สองคือเบี้ยขยาย นะครับถ้าไซส์ไม่เท่ากันล่ะถ้าสมมติเป็นไซส์ S ล่ะบริษัท VISI ให้ไหมไซส์ห้าถุง บริษัท VISI น่ารักจ่ายให้ครับจ่ายแบบไหนนะครับ L เมื่อกี้ได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ หกพันหกร้อย S เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เขายังคงจ่ายคุณขยันครับแต่เขาจ่ายตามกำลังที่เราไปแนะนำ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คือเท่าไหร่ครับแปดร้อยยี่สิบห้าอันนี้คือเท่าไหร่ครับ สามพันสามร้อย เขายังคงจ่ายให้เราฝั่งนี้คือ เก้าพันเก้าร้อย ฝั่งนี้ยังคงจ่าย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็อีกแปดร้อยยี่สิบห้าบาทกลายเป็นเท่าไหร่ครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เราก็ยังได้รับเหมือนเดิมกรณีที่เราแนะนำไซส์ไม่เท่ากันภายในสัปดาห์ โอเคไหมครับงั้นเรื่องราววันนี้ที่ที่อ้ออยากจะแบ่งปันเนี่ยเอาสองหัวข้อก่อนนะครับ Probita นะครับเหมาะสำหรับเราทุกๆคนนะครับเป็นทางเลือก ในการที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารนะครับให้ครบถ้วนกับครบถ้วนแต่วันหนึ่งเราเราอยากทำเราอยากแนะนำเพื่อนแนะนำครับไม่แนะนำเขาไม่ได้บังคับโอเคไหมครับวันนี้เราแนะนำเยอะเราก็ได้เยอะเป็นเส้นทางการสร้างรายได้ถามว่าวันนี้ถ้าเราแนะนำไซส์ L สิบคนสิบคนเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับโอเค คลิปนี้เดี๋ยวอ้อจะคุยแค่สองข้อนะครับในเรื่องของถ้าเราทานดีแล้วนะครับทานยังไงให้คุ้มค่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในส่วนคลิปหน้านะครับโอเคครับขอบคุณครับผม